อันนี้ไลฟ์ยังครับ ฮัลโหล เช็คกันนะ พอดีเปลี่ยน setting คอมพิวเตอร์นิดหน่อยนะครับ จะไลฟ์แล้วนะ เฮ้ย เอาเรื่องนะ <laughs> มา โอเค โอเค ฉากเขียวไม่ค่อยเนียนขออภัยนะครับ อันนี้ขอเก็บเวลโปรขับหน่อย โปรขับตอนนี้ที่จริงอ่ะ เก็บเต็มไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ใน พี ซี ตอนนี้มาเล่นใน PlayStation เก็บอีก หนึ่ง ไอ ดี นะ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ บอส เป็นกองหลัง นะครับ พอดีคอมมีปัญหาหน่อยเลยต้องมาเล่นในเพย์นะครับ ตัวนี้เป็นบอสนะ เป็น Inspired by Nemanja Vidic ก็แต่ว่าอัพพลังแบบ เล่นกองหน้าเล่นเกม ทำเกมหน่อยฮะ ตัวมีดีที่เขาเรียกว่า Aerial Fortress นะ ทำให้ลูกโหม่งอะไรเนี่ยเก่งเลยครับ ใช้ได้ Drop in เนี่ย Drop in เขาจะให้เราเล่นตำแหน่งไหน ผมว่า สงสัยเล่นกองหลังแน่เลย บอส ลองดูก่อนดีกว่า เลือกได้ปะ position forward เนี่ย <laughs> ไปเล่นกองหน้าหน่อยดิ บอส forward เอาเลือกได้ครับ เออ ได้ยิงเยอะ ไอ เอ็ก พี ขึ้นนะ ตอนนี้เวลสามสิบเนี่ย เวลห้าสิบให้ตันไปหน่อย ยิ่งมีข่าวว่า อัพแพทเนี่ยเพิ่มเวลด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เพิ่มนะครับ สรุปคือยังเต็มที่เวลห้าสิบเหมือนเดิม ต้องรอดูว่าทิศทางเวลห้าสิบตอนนี้คือพลังยังน้อยอยู่เลย ยังเล่นไม่ได้เท่าปีที่แล้วนะครับ เวลร้อยเนี่ย พลังจะเยอะกว่านี้ อาจจะเป็นการปรับสมดุลใหม่ของทางด้านผู้พัฒนาเกมนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เล่นตามที่ตัวเกมตั้งขีดสูงสุดเอาไว้ฮะ แต่ว่าฝีมือเราก็ต้อง ต้องหาช่องทางในการเล่นเองนะครับ เล่น drop in หาเจอไหมเนี่ย วันนี้มีใครเล่นไหม มาเจอแล้วแมตช์หนึ่ง อยากรู้มากเลยนะครับว่าจะ stream ลื่นแค่ไหนนะวันนี้ มาเดลาอาร์เตสเดลาซาเตสนามสนามแล้วเบนฟิก้า อินสกีข้างหลังผมยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ครับ ไม่รู้จะว่า ค่อยปรับไป มา เฮ้ย คนเดียวเลย ใช่ปะ เล่นคนเดียวเลย ไป ปั่นหน่อย โอ้ย ยังติดปั่นกดสองทีนะ ปั่นภาคนี้กดทีเดียวพอครับ กดสองทีมันจะกลายเป็น อ่า บอลเลียด นี่ไงทีเดียว โอ้โห ทางกันทัน นี่นะ โอ้โห เจอ ฝั่งโน้นก็มีคนเดียวเหมือนกันนะ วันนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ เอาแล้วหลุดมาอย่างนี้ยังไง เก็บไว้ โอ้โห power power สุดท้าย เอาหน่อยพี่นะ power shot ละเอียดนะ เบาครับวันนี้ จัดไป ไว้ โอเค อืม ได้อยู่ ปิงเก้าเจ็ดเลยนะ เยอะกว่าตอนเล่นกับทีมนะครับ ทีมยังพอ อยู่อ่ะมี ได้ไหม โอ้โห มีปัญหากับการเลี้ยงอยู่นะ ยังเลี้ยงไม่คล่องเท่าไหร่ เฮ้ย เปิดดีอะ อายุ พระเจ้า เอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ไป อืม ไม่ดีไม่ดี ต่อมาแล้ว ยิงแล้วโอเค ได้ไหมบอส ไปไป เจอกัน คนก่อน ยาวยาว โอ้โหกลับตัวลูกนี้ นิดเดียวนิดเดียว สวยแล้วสวยแล้ว ไป โอ้โห ทื่อไปหน่อยวะ เอาหลุด โกมา โอ้โห โอ้โห หลอกดีแล้วนะ ไม่เบาครับโอ้โหแล้วโกเปิดนะ เห็นไหม ทีนึง สวย ไม่เจอว่ะ เกมไม่ค่อยดี โอ้โหโดนอีกแล้ว โคตรโหด มาครับมา อื้อหือ เลี้ยงไม่ดีเท่าไหร่ตัวกองหลังเลย อายุ อื้อหือ กลางหลุดงี้ อื้อหือ เราก็คานเราก็คาน อืมเบียดสวย อืมจ่ายไม่ดี ไปเรียกเรียกบอลไม่ดีด้วยแหละ เฮ้ย โอ้โห โกเหนียวเว้ย อืมเอ้ย ยิงดีจัดอะเมื่อกี้ ยิงลอดขาที่ผมชอบเลยนะ มามามา เอานิดนึง ลูกเดียว สวนที โอ้โน่ ไม่ดีไม่ดี ได้ได้ ถึง โอ้ไม่ถึง เอ้ยสวย อืมเยี่ยม สวย ไปโอเฮด โอ้โห โดนปัด ไป เอาสองนะ สุด ถึงแน่ ทีนึง ขอละขอละ โอ้โหพี่น้อง ชาวไทย สวย ไปได้อืมได้อยู่ อือหือทีนึง โอ้ยนิดเดียว ผมทุบเลยเหรอ อือหือเก่าไปแล้ว สวย อุ้ยปีลั่น อื้อหือ Look for teammate teammate ไว้ โอ้ยล้ำมาแล้ว ล้ำนิดเดียวจริง ไว้ไป โอ้โหจาน ไว้ ไว้ ถึงนะ บอลลอยมา มันไม่พุ่งไปข้างหน้า ได้ ไว้เลยหนู ใจบ้าง ไป เอา เอ้ยบังทำได้ ไว้ เกือบไป เซฟไว้ก่อน ลืมเรากดเซฟในนี้ได้เหมือนกันนี่นะ คราวหน้าเราเซฟกันครับ ยังสกรีนไม่เนียนเท่าไหร่ไม่ปรับครับ เพราะไฟเราผมมีข้างเดียว ข้างหนึ่ง ขั้วหลวม เห็นไหม วะ ได้ เดี๋ยว โอ้นี่เดียว มองก่อน มองนะ อือโอ้โหโอเคหมดเวลา ต่อเวลา ตัวครับ อืม ตอนนี้ไปจอนี่ จอวานี่ อืมไม่ถึง ไหว เบาได้เบา เรียบร้อย อามีเลย ผมมั่นใจในลูกกระมง เพราะว่าซ้อมมาแล้ว แข็งมาก โอ้ย จังหวะสุดท้าย พลาดเลย เอ๊ะ อามี โนมัส มา ก็เป็นไป เรียบร้อยจ้า จบ พีเท่าไหร่วะ ยิงไปสองลูก เบาไม่เบา บอสซ่า เฮ้ย ไอ้นั่นอัพยังวะ Ultimate Team Ultimate Scream Scream เราแวะไป Ultimate Team แป๊บหนึ่งครับ เพราะว่า เอ้ย Ultimate Team ผมยังไม่ได้ตั้งเลยว่า ใน ไอ ดี นี้ยังไม่ได้เล่นเลยครับ ทำอะไร อันนี้สนามนี่เหรอ ฝั่งนู้นอินเดียเหรอ ว้าว ให้มีไทยลีกกันนะ โอ้ มันไทยช่วงนี้ เอ้า ได้อีกพีปะเนี่ย โอ้ เซิร์ฟเวอร์ ทำกันได้ลง กีเวลสามสิบ เช็คก่อนครับ น่าจะได้มั้งนะ อีกพีอะ ยิงต้องสองลูกได้ปะวะ ลองเช็ค <laughs> จากไลน์นี่แหละ ย้อนครับ โอ้ ไม่ได้ครับผม จบเลย ไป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 เลย เล่นใหม่ครับ สามสิบ คราวที่แล้วตัวที่แล้วเนี่ย เต็มประมาณ สาม สามสัปดาห์เต็ม ส่วนตัวใหม่เนี่ย ผมเล่นมาวันอังคาร วันพุธ พฤหัส สามวัน เออ สามสิบแล้ว เหลือประมาณ สองหมื่น เอ็กซ์ พี ครับ โอ้ย อัลติเมทคีมา เซฟไปก่อน ฮัลโหลใหม่ รีโหลด จะไปละ ลิสติ้ง เออ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองว่ะ โอ้ย ถ้าได้สักตัวนะ หมาป่า แวร์วูฟรอวันหอน จึงรีโหลด จะเปลี่ยนซีซั่นหรือยังอะ เนี่ยไม่มีตังค์สักบาท เฮ้ยเฮ้ยอืม Objective กี่วันครับ สโน ห้าวัน อิงแลนด์หกหก จะไปแล้ว อิงแลนด์หกหก เรารอเที่ยงคืนปุ๊บเข้าหน้าแรกปั๊บ <coughs> ผมปรับอันนี้นิดนึงนะ ฟิลเตอร์ของ โครมาคี อยากได้เขียวกว่านี้ เขียวเนี่ยดีแล้วแหละ แต่ว่าข้างหลังอยากให้มืดกว่านี้ครับ อะไรไปบ้าง กี่สามแปด สามเจ็ด สักสี่ห้าสิ ห้าเยอะไปไหม พอได้มั้ง ครับ อีกหนึ่งนาที มันต่างจากเดิมเท่าไหร่ <laughs> ครับปรับไปฮะ ฉากเขียวนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เข้าใจยากนะ บางทีมันก็เขียว บางทีมันก็ไม่เขียว หาไฟไฟที่มันติด ครับ แต่ถ้ามันไม่เนียนมันก็ไม่สวยสิ ไฟเขียว ต้องเขียวจ๋าจ๋าเลย ตอนนี้ ถ้าฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้าผมได้มาเสริมเนี่ย มันจะดีขึ้น เอาละ เที่ยงคืนละ ดูครับ กับ Ultimate Scream ใช่ไหม Ultimate Scream Available for seven day โอ้ การ์ดไม่ขึ้นว่ะ โอ้โห ฮีโร่มา การ์ดธรรมดามา โอ้เอาเรื่อง Have no fear, Ultimate Scream is here. Return and it's better ever. Celebrate player who have a hidden side. แปลว่าสำหรับนักเตะที่อาจจะมีอีกด้านหนึ่งก็คือเหมือนมีพลังแฝงไว้ที่หลายคนมองไม่เห็น Ultimate Team Scream Player Ultimate Scream Player Item have shift into alternate position คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่ง and item stat low เปลี่ยน stat เปลี่ยน role and play style play style ด้วยครับ โอ้เอาละการ์ดแปลกๆมาแน่นอนนะ กี้แอบเห็นปีเตอร์เขาเป็นตำแหน่งแคมนะ <laughs> Scream Foot Favorite from the Grave อืมคือ Ultimate Scream เคยเคยมาแล้วนะครับ ในภาคเก่าๆ ภาคนี้เขาบอกว่าเอาขึ้นมาจากหลุม New into Two Edition Live เป็นการ์ด Live Upgrade ด้วยนะ Incoming with each full moon in สองพันยี่สิบห้า ก็คือ Full Moon นะ ก็คือดวงจันทร์เต็มดวงหรือประมาณ ค่ำหรือคืนวะ ข้างข้างขึ้นนะ ข้างขึ้นสิบห้าค่ำนะ ข้างขึ้นสิบห้าค่ำนะ คืออีกสองเดือนจะหมดปีสองพันยี่สิบห้า ข้างขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ย ก็จะอัปเกรด There will be two full moon to live upgrade ก็วันที่เท่าไหร่ วันที่ห้าเนี่ย Beaver Moon มันใช้ Beaver Moon Wednesday November วันที่ห้า November นะครับ ห้าเดือนพฤศจิกา เพิ่ม role เพิ่ม role addition in a role that has no permanent เลยนะ เป็น role ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ Cold Moon วันที่สี่ สี่ไอ้นี่ธันวา เพิ่ม role plus all position position โอ้ยเพิ่ม role อันแรกเพิ่ม role ธรรมดา อันสองเพิ่ม role plus แล้วก็ temporary เก้าสิบเก้า boost on the day of each of the two full moon มีเพิ่มค่าพลังด้วยนะสำหรับแต่ละ แต่ละวันจันทร์เต็มดวงนะครับ Temporary อ๋อ temporary อ๋อ temporary ก็คือชั่วคราว Ultimate Scream Player will also receive a temporary boost to ninety-nine in one phase slot Lasting for seven day ก็คือจันทร์เต็มดวงเนี่ย เจ็ดวันจะมีค่าพลังอันหนึ่งเก้าเก้านะ ต้องรอดูเลยครับ Experience the ultimate Scream take over in Ultimate Team now with exciting spooky daily เอาเรื่องค่าพลังไหนจะเพิ่มมา เจ็ดวันนะครับ เก้าเก้า โอ้ย น่าเล่นจริงๆ ดู Objective ก่อนสำหรับ Ultimate Scream แคมเปญนะ ใช่ป่ะไม่ใช่อ๋อนี่ไง Diego Luna โอ้ยใครวะ แต่ชื่อมันเท่อะ ลูน่านี่แปลว่าดวงจันทร์ครับ Diego Luna มาดู เป็น เอ็ม แอล เอส นะ เล่นในลีก อู้ ลีกอเมริกา ค่าพลังขาเนี่ย weak foot ห้าเลยนะ skill move สี่ครับ ตำแหน่งเข้ามาเป็น CAM เล่นปีกซ้ายได้ เอ็ม แอล ดับเบิลยู นะ ค่าพลังเนี่ยเขียวปัดดีเหมือนกันครับ Formation ดูแล้ว Play Style มีปั่น แทงครับ มีเลี้ยง แล้วก็ First Touch ส่วน Role นะ มาเป็น Half Winger แคมแบบ Half Winger Half Winger Inside Forward เล่นเป็น Half Wing ก็คือแคมที่ออกมาอยู่ด้านปีกนะ เป็น Inside Forward Wide Playmaker นะครับ อุ้ยตัวนี้สูงแล้วห้าฟุตแปดนะ น่าจะเล่นสนุกครับ อุ้ย ไมเลวิสเกลี่ด้วยนะ เล่นแคม โอ้ในข้างในมีนักเตะด้วยครับ Complete six Custom เอส บี ซี Release Silver Bullet ว่ะแชร์เอ้ย ว้าว แมทธิว เดี๋ยว วูลเฟนเดน คัส แบตตี้ อ่า ฮัสซัน ค่อนข้างที่จะใช้การเล่นคำมาเหมือนกันนะ เล่นคำซะเยอะครับ อุ้ยเรดบูลเสื้อสวยว่ะ คิดถึงเกมโคกซีโร่สมัยก่อน <coughs> อืม เอส บี ซี หน่อยครับ เอส บี ซี ไม่ได้ทอยทำอุ้ยเป็นป็อกบานะที่มา เข้าไปดูได้ไหมเนี่ย Foundation โอ้ไม่ได้ทำเลย ไปผมไปไอ้นี่ก่อน Bat Attack โอเค มีเจ้าปอกบามานะครับ ไอ้ผมต้องไปทำ intro เอส พี ซี ก่อน โอเค Ultimate Scream เนี่ย น่าสนใจครับ ใครที่เล่น Ultimate Team ห้ามพลาด โอเค มีทั้ง เดบินยา มีทั้งฮีโร่นะ วินนี่ อาเชราโนครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปกี่ก่อนนะครับผม ผมจะกลับมาใหม่นะครับ ก็โอเคนะ การ live stream แบบนี้ก็ ใช้ ซี พี ยู Live นะครับ ตัวนี้ใช้ทำงานที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด